มาแล้ว สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวีคลินิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีคลินิก กุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสาน เป็นช่องที่นำความรู้หลากหลายศาสตร์การแพทย์นำมาประยุกต์ทั้งแผนปัจจุบันแผนไทยแผนจีน ศาสตร์การแพทย์ชะลอวัยบางส่วนนะครับนำมา แล้วก็นำมีการศึกษาปฏิบัติธรรมตามแนวทางของพระพุทธเจ้า แล้วก็ตอบคำถามใต้คลิปประจำสัปดาห์นะครับพรุ่งนี้เนาะ แล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันนะครับที่สะดวกประมาณสองทุ่มครึ่งของทุกวันนะครับเหมือนวันนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อาจจะหยุดช่วงวันที่เก้าถึงสิบสามนะครับ แล้วก็มีตอบคำถามช่วงท้ายนะครับสำหรับคนที่มารักษาไปแล้วที่โรงพยาบาลชัยอรุณเวชการจังหวัดพิจิตรหรือตรวจรักษาแบบออนไลน์ไปแล้วนะครับหรือคนไข้ใหม่นะครับที่ต้องการสอบถามเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็น้องๆฐานกองเกินที่กำลังเกณฑ์ทหารใน ขณะนี้นะฮะก็มาสอบถามได้เบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันมองไม่เห็นภาพจำเป็นต้องตรวจก็อาจจะต้องตรวจออนไลน์ได้นะครับผม แล้วก็งดถามใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ เอาละครับวันนี้เราคุยกันเรื่องของ โรคยอดฮิต นะครับในคนที่เป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับ ต้องมีโรคนี้แน่นอนแน่นอนบอกเลยนะครับทุกคนเป็นแน่ๆนะครับก็คือเรื่องของ ผิวบอบบางจากสเตียรอยด์นะครับแต่ว่าในข้อมูลของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้คำว่าผิวติดสเตียรอยด์ นะฮะก็คือเหมือนคล้ายๆคนไข้ที่ เคยซื้อครีมตามท้องตลาดไหมตลาดนัดอะไรพวกนี้ฮะถูกๆนะ แล้วก็เอามาใช้หน้าจากดำๆสิวเคลอะนี่อุ้ยหายหมดเลย นะฮะหน้าตึงเนียนขาว ขาวผ่องเป็นยองใยนะฮะ ปรากฏว่ามีสเตียรอยด์นะครับนะพอสเตียรอยด์เสร็จปุ๊บก็ทาไปเรื่อยๆมันถูกไง นะฮะทาไปทาไปทาไป วันหนึ่งเกิดเอ้า ลืมทานะครับหรือว่าขาดยา ปรากฏว่าโอ้โหตอนนี้เห่อซะไม่มีนะฮะ ทั้ง ผิวมันเป็นผื่นมั่งผิวแห้งมั่งสิวขึ้นมั่งนะครับดำขึ้นมามั่งแสบมั่ง คันมั่งมาหมด นะครับก็เรียกว่าอาการถอนยาสเตียรอยด์นะครับ เขาก็เลยใช้คำว่าติดนะฮะผิวติดสเตียรอยด์นั่นเองนะครับสารสเตียรอยด์ ก็เป็นสารเคมีที่ห้ามใช้นะครับในเครื่องสำอางนะฮะรวมทั้งสารประหลอดด้วย แล้วก็ยังก็จะมีนะครับที่ยังแอบใส่กันอยู่นะครับแล้วก็มาขายกันเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับอันนั้นก็คือในส่วนของตามท้องตลาดนะครับไปซื้อกันเองนะครับ แต่ในกรณีที่ผมจะบอกไปต่อไปนี้ก็คือจากการใช้นะครับของคนไข้เองนะครับไม่ว่าจะได้ยาสเตียรอยด์มาจากไหน ไม่ได้ว่าใครนะฮะ ทาไปแล้วนะครับที่ผิวอักเสบ มีผื่นสะเก็ดนะฮะ คิดว่าเป็นสะเก็ดเงิน ทากันไปเป็นปีสิบปียี่สิบ สามสิบปีสี่สิบปีก็แล้วแต่ ก็ติดสเตียรอยด์ครับนะฮะแต่ว่าจะเป็นอาการของเรียกว่าผิวบอบบางจากสเตียรอยด์นั่นเองนะครับ พอหยุดทายาก็ยังไงครับเห่อขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องทากันไปเรื่อยนะครับจนกระทั่ง สิ้นกันไปนะฮะระหว่างหมอกับคนไข้อันไหนตายไปก่อนก็ เลิกเลิกทานะฮะเพราะฉะนั้นนี่ถ้าใช้ยาสเตียรอยด์นะครับหยุดไม่ได้ครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องทากันไปเรื่อยนะครับบางคนนะฮะคนไข้ผมมาปรึกษาแล้วก็รักษาไปปรากฏว่าโอ้ไม่ชอบเลยที่เป็นสะเก็ดมันล่อนออกเนี่ย ก็ต้องเอาอะไรนะน้ำมันเอ่ยวาสลีนเอ่ยยูเรียครีมครีมเบสอะไรเอ่ยมาทาไว้ เพื่อไม่ให้มันเป็นสะเก็ดล่อนออก นะครับจะเข้าใจผิดแล้ว นะครับเพราะว่ากลไกการหายของโรคก็คือมันต้องร่อนออกนะครับยิ่งร่อนออกยิ่งหายผื่นก็ยิ่งบางลงนะครับอันนี้ก็คือกลไกการรักษาที่ผมรักษาคนไข้อยู่ณปัจจุบันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการ ที่มีผิวบอบบางจากสเตียรอยด์นะฮะที่ทาไปเนี่ย มันไม่มีตกค้างใต้ผิวหนังนะครับมันดูดซึมเข้ากระแสเลือดอะไรไปหมดแล้วแต่ว่าไอ้ที่ทิ้งไปนะฮะที่ทิ้งไปที่อยู่ที่ผิวเนี่ยก็คือการที่ทำให้โครงสร้างของผิวเนี่ยผิดปกติ ภูมิต้านทานตรงนี้ต่ำนะครับอะไรที่มันมีเกราะหรือว่าเป็นที่สิ่งที่ป้องกันไม่ให้สารเคมีอะไรระคายเคืองฝุ่นละอองนู่นนี่นั่นมาทำอันตรายผิวเนี่ยมันสูญเสียไป นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันสัมผัสภายนอกมานะฮะ มันก็แพ้หมดเลยนะแดดเอ้ยเหงื่อเอ้ยฝุ่นละอองสารเคมีระคายเคืองหรือยาใหม่ๆอะไรมาครับสัมผัสมาเนี่ย มันก็ขึ้นแพ้หมดเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ ก็อันตรายนิดนึงนะครับสำหรับโรคนี้นะฮะอันนั้นคือสิ่งแวดล้อมภายนอกนะที่มากระทบ ส่วนสิ่งแวดล้อมภายในก็คือเรื่องของ เอ่อ เอ่ออาหาร นะครับเพราะว่าไอ้ตรงที่เป็นที่ทาสเตียรอยด์ไปเนี่ยเป็นผิวบอบบางจากสเตียรอยด์เนี่ยภูมิต้านทานจะต่ำพอภูมิต้านทานต่ำปุ๊บอะไรที่ทานเข้าไปแล้วแพ้ มันก็จะเห่อขึ้นมาตรงบริเวณที่เป็นจุดอ่อนของร่างกายนั่นเองนะครับก็คือตรงที่ทาสเตียรอยด์มานานๆนะครับก็เรียกว่าผิวบอบบางจากสเตียรอยด์เนาะ คนที่กินเข้าไปปุ๊บไอ้โรคที่เป็นอยู่เนี่ยมันก็กำเริบขึ้นมา มันเห่อขึ้นมานะครับอันนั้นอย่างแรกนะครับเรื่องอาหารอาหารอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของสารพิษที่มีอยู่ในอาหารนะครับเช่น คะน้ากวางตุ้งถั่วฝักยาวแตงโมแตงกวา บรอกโคลีนะฮะแล้วก็พวกผักบุ้งจีนอะไรพวกนั้นประมาณนี้นะครับ ผมฝากไปถามนะครับคนที่ทำอาหารเอ่อผักที่ผมพูดไปต่อไปต่อไปเนี่ยที่พูดไปแล้วเนี่ย ฝากถามนะครับว่า ท่าน ปลูกหรือผลิตอาหารพวกนี้มาเนี่ย ท่านกล้ากินของตัวเองไหม ผมถามแค่นี้ นะฮะลองลองถามดูก็ได้นะสำหรับใครที่มีญาติหรือว่ามีคนที่รู้จักหรือทำอยู่นะฮะลองถามให้ผมดูหน่อย นะครับว่ากล้ากินไหมของตัวเองนะครับ นะผมถามมาแล้วนะวันนี้ <laughs> เขาไม่กล้านะครับเขาไปทานของคนอื่นนะครับ นะซึ่งก็รู้เหมือนกันว่าใส่เหมือนกันนะฮะใส่กันโอ้โห ถนัดถนีเหลือเกินนะฮะ สารพิษในตัวด้วยนะครับที่มันจะทำให้กำเริบมาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขับสารพิษออก ทั้งโลหะหนักนะครับทั้งสารอนุมูลอิสระต่างๆนะครับมันก็จะจู่โจมผิวที่มันบอบบางจากสเตียรอยด์ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งแวดล้อมภายในตรงนี้มันก็จะทำให้โรคเก่าที่เป็นอยู่นะครับมันประทุขึ้นมาได้นะครับ อีกอันนึงนะฮะที่เป็นส่วนสำคัญเลยเกินครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการที่ทำให้ ผิวบอบบางจากสเตียรอยด์เนี่ยมันปะทุขึ้นมานะครับจากภายในนี้ก็คือเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกนั่นเองนะครับอาจจะเป็นเครียดกังวล นะครับแล้วก็เรื่องของ อารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียววีนเวียงต่างๆนะครับ พวกนี้จะทำให้ผื่นเนี่ยมันกำเริบขึ้นมาได้นะครับจะเห่อขึ้นมาจะบวมตึงอักเสบคันนู่นนี่นั่นมาหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับที่ทำให้ผื่นผิวบอบบางจากสเตียรอยด์เนี่ยก็เซนซิทีฟหรือว่ามันไวต่อสิ่งกระตุ้นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนั่นเองนะครับส่วนอีกอันหนึ่งจากภายในก็คือเรื่องของการอดหลับอดนอนพักผ่อนน้อย นะครับหลับหลับตื่นตื่นนอนดึกตื่นเช้าสุขภาพไม่ดีหรอกอ่าคุณคุณไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเนี้ย จะทำให้ผื่นมันเห่อขึ้นมานะครับมันกำเริบขึ้นมาโรคต่างๆที่มันฝังอยู่ข้างในมันเห่อขึ้นมาตรงนั้น นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลไกที่ผมบอกกล่าวกับคนไข้มานานแล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นผิวหนังบอบบางจากสเตียรอยด์นะครับ เอ่อเรื่องของการรักษาแล้วนะนะฮะ การรักษาเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ หยุดทาครับ หยุดทานี่ไม่ใช่แค่ยาสเตียรอยด์อย่างเดียวนะครับรวมทั้งยาทาที่สงสัยว่ามีนะฮะ บางคนรักษากับผมอยู่ยังอ๋อหมอยังใช้สมุนไพรที่ซื้อมาเลยมันเสียดายมันแพง แต่ก็ไม่รู้ว่ามีสเตียรอยด์หรือเปล่างดนะครับขอร้องเถอะนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยครับว่าเราโดนสเตียรอยด์ในสมุนไพรหรือเปล่า นะฮะเพราะฉะนั้นนี่เอาสักอย่างหนึ่งก่อนนะผมแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับถ้าเกิดว่ารับประทานรักษายากับผมแล้วเนี่ย ฝากหยุดอย่างอื่นด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทานหรืออยากจะทาอะไรเนี่ยถามก่อน <laughs> ฝากถามผมก่อนนิดนึงนะครับว่าทาได้ไหมนะครับบางคนนี่ไปทาอะไรนะน้ำมันอะไรเงี้ยครับมันเห่อขึ้นมาใหม่ โอ้แหมก็นะ <laughs> ไม่รู้จะห้ามยังไงนะครับนะ เอาละฮะ พอหยุดได้แล้วนี่นะครับต่อไปก็คือเรื่องของ ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับทำความสะอาดเนี่ย จำเป็นที่จะต้องสำหรับคนที่ผิวบอบบางจริงๆนะครับมันมีหลายอย่างนะครับที่แพงๆนู่นนี่นั่นยี่ห้อดีๆอุ้ยแพงครับเอาง่ายสุดเลยนะครับใช้ของเด็กทารก ง่ายสุดแล้วนะครับถูกสุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มัน ออกบอบบางนะที่ใช้กับผิวบอบบางเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะ อย่าไปใช้สบู่ก้อนนะ อย่าไปใช้เจลล้างหน้าหรือว่าอะไรที่มันทำให้ผิวขาวขึ้นโอ้โหยิ่งน่ากลัวเลยมันจะกัดผิวแล้วก็ทำให้อันตรายมากขึ้นอักเสบมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็คือเรื่องของการทาประทินผิว ผิวบอบบางนะฮะก็เอาเอาทาโลชั่นซะหน่อย นะครีมบำรุงผิวนู่นนี่นั่นน้ำมัน นะครับที่หน้าก็อาจจะแต่งหน้าเพิ่มก็เอาก็ไปกันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะทำให้การบอบบางของสเตียรอยด์เนี่ยมันจะเห่อขึ้นมาก็จะแพ้ไอ้ที่ทาไว้นั่นแหละครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้หยุดก่อนนะครับ แล้วก็อันที่สำคัญเลยนะฮะที่ผมเน้นอยู่ตลอดก็คือเรื่องของการเกา แคะแกะเกาบีบสะกิดสะเกาอะไรต่างๆนะครับบางคนบอกโอ้ยหมอลูบได้ไหม ยิ่งลูบยิ่งไปกระตุ้นมันครับนะกระตุ้นมันนะพอลูบสักนิดนึงเอาให้เริ่มกระตุ้น เอาเริ่มคันแล้วพอเกานะฮะคันยิ่งเกายิ่งมันยิ่งมันก็ยิ่งเกาเกาจนเลือดถึงจะเบาอ่า step นี้เลยเป๊ะนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับมันนะครับถ้าเกิดว่าให้ดีนะฮะก็เอา cold pack หรือว่าไอ้ที่ประคบเย็นน่ะ ประคบนะฮะถือตู้เย็นเคลื่อนที่ไปได้เลยนะฮะกระติกน้ำแข็งนะคันตอนไหนก็ประคบตอนนั้นนะครับถ้าให้ดีอดทนครับผมนะอดทนนะเพราะว่าผิวคันเนี่ยมันเป็นอนิจจังนะมันไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็หายไปเอ๊ะหมอนี่พูดง่ายนะลองมาคันบ้างไหมนะลองมาแล้วครับผมนะฮะลองมาแล้วได้ผลจริงนะฮะอดทนนี่เดี๋ยวมันก็หายไปจริงๆนะครับ เอ่อแล้วถ้าเกิดว่าบางคนบอกโหหมอลองมาหมดแล้วประคบก็ไม่อยู่ มีอย่างอื่นไหมอ้าวมีครับนะอย่ามองเอาแต้มเอานะฮะเอ่อ ยาวิกนะมีคนมาใช้วิกทานะทาแล้วมันเย็นๆไง ได้นะครับแต่นะครับไม่ใช่ปืด ทาทั้งแผงไม่ใช่นะแต้มเอานะครับแต้มเป็นจุดๆเอาได้นะครับอนุโลมนะฮะ แล้วก็ห้ามทาตรงที่เป็นแผลนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแสบแล้วก็มันระคายเคืองเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนอื่นนะฮะหลบหลบให้ได้นะครับแดดนะฮะฝุ่นละอองสารเคมีระคายเคืองเหงื่อตัวเองนะครับบางคนบอกโอ้ยหมอหน้าร้อนนี่มันเหงื่อชุ่มไปหมดเลย อบเหงื่อทั้งวันไม่ได้นะครับนะถ้าเกิดว่าเหงื่อชุ่มทั้งตัวนะครับฝากเปลี่ยนด้วยอย่างน้อยเสื้อในนะครับเสื้อนอกที่มันไม่ได้เปียกอะไรก็คลุมได้นะครับ เอ่ออย่างอื่นที่เจอบ่อยๆก็คือเรื่องของน้ำประปานะครับ บางคนบอกใช้น้ำบ่อหมอ โอ้โหผมไปที่บ้านจังหวัดนู้นโอ้โห ใช้น้ำแล้วมันคันมากขึ้นนะหลังอาบน้ำเนี่ย แต่พอกลับบ้านไปกรุงเทพหรือเอ่อที่ที่กรุงเทพหรือนนท์เนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไร นะแต่พอไปจังต่างจังหวัดเนี่ย โอ้โหอาบน้ำแล้วคันจริงๆหมอเอาใช้น้ำบ่อครับนะ <laughs> ที่ต่างจังหวัดใช้น้ำบ่อครับนะมันคุณภาพต่ำนะฮะวิธีการเทสนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นวิทยาทานแล้วกันเนาะ เอากะละมังนะครับขาวๆเนี่ยนะใหญ่ๆหรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีเอากระติกน้ำแข็งเลยก็ได้ครับที่มันสีขาวข้างในเนาะ ใส่น้ำประปาเข้าไปเลยที่เราใช้อาบใช้ ล้างอุปนู่นนี่นั่นอาบน้ำเนี่ย ทิ้งไว้คืนหนึ่ง นะฮะ ทิ้งไว้คืนหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนเช้ามานะฮะเอามือล้วงเข้าไปกวาดวาดรูปเลยนะ วาดได้ไหม <laughs> เพราะฝุ่นมันจะตกตะกอนที่ก้นครับ นะถ้าเกิดวาดเป็นตัวอักษรได้โอ้โหคุณภาพแย่ครับผม นะแสดงว่า สารเคมีระคายเคืองเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นควรจะใช้อย่างอื่นนะครับมาอาบน้ำนะครับบางคนนี่ผมแนะนำให้ใช้น้ำ น้ำไอ้ที่เป็นถังขาวๆใหญ่ๆนะมาอาบแทนเลยนะหรือไม่ก็ใช้น้ำดื่มนะครับล้างหน้าอย่างน้อยนะครับ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ลดการอักเสบแล้วก็ระคายเคืองของผิวที่บอบบางจากสเตียรอยด์ได้นะครับ อันสุดท้ายนะครับที่ผมรักษาคนไข้นะครับแล้วได้ผลเนี่ยก็คือเรื่องของการใช้เลือดของคนไข้เองนะครับ ก็คือการใช้เจาะเลือดของคนไข้มานะฮะแล้วก็ไปปั่นเข้าเครื่องปั่นนะครับก็หลักการ พี อาร์ พี นั่นเองนะครับ Platelet Rich Plasma นะครับก็คือเอาส่วนที่ดีที่สุดของเลือดเนี่ย เข้ามาดูในไซลิงแล้วก็ผ่านที่หัวเข็มเล็กๆนะครับฉีดรอบๆแผล นะครับก็จะทำให้ฟื้นฟูสภาพผิวผมใช้คำนี้นะไม่ได้บอกว่าให้หายนะแต่ว่าผิวมันจะเพิ่มความชุ่มชื้นเพิ่ม texture เพิ่มเขาเรียกว่าฟื้นฟูสภาพผิวให้มันกลับคืนมาได้เร็วขึ้นนะครับดีกว่าแบบปล่อยไว้เฉยๆทานบำรุงสุขภาพนู่นนี่นั่นอะไร ไม่ทันนะครับนะอันนี้ก็คือจะไวขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่า growth factor ที่อยู่ในตัวซีรั่มของเลือดเนี่ยมันจะช่วยทำให้การสมานแผล แล้วก็การฟื้นฟูสภาพผิวได้ดีขึ้นนะครับที่ผ่านมาก็ได้ผลดีนะฮะบางคนบอกโอ้ยหมอ ไปรักษาที่โรงพยาบาลแพงๆที่นึงเนี่ย นะไปบอกหมอที่นู่นบอกว่าเออเนี่ยหมอเขาใช้เลือดฉีดรักษาเนี่ยแล้วหายนะครับแล้วเขาก็ยังบอกว่าเป็นสะเก็ดเงินเลยทั้งๆที่ไม่ใช่สะเก็ดเงินนะครับนะมีมาแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับในส่วนที่ผมรักษาคนไข้มานะฮะ ก็เอาหลายๆอย่างมารวมกันนะครับเป็นศาสตร์นะครับ ไม่ไม่ใช่เสือนะศาสตร์ <laughs> ความรู้แล้วกันนะฮะแหมหมอนี่เล่นมุกเยอะนะ เอาละครับมาตอบคำถามก่อนนะฮะคุณ ปรีดียาธรใช่ไหมฮะสวัสดีครับไปฉีดเลือดกับหมอมาเมื่อสามวันก่อนครับตอนนี้มีอาการ เคล็ดเคล็ดตรงที่คุณหมอฉีดอันนี้ปกติไหมครับปกติครับแสดงว่าอาจจะเกร็งนะ นะครับไม่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องตกใจเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับก็ฝากประคบเย็นได้นะครับนะ คุณสมพงษ์มาแล้วนะฮะสวัสดีครับหมอผมประคบอุ่นได้ไหมครับไม่ควรครับผมที่ผิวนะ นะฮะ คุณ จี จี อี อี บอกว่าผมเกณฑ์วันที่เก้านี้ครับมีบัตรคนพิการกับใบรับรองแพทย์จิตเวชจะรอดไหมครับรอดครับอย่าลืมบัตรคนพิการไปด้วยนะจ๊ะ คุณธนวัฒน์นะครับบอกว่าสวัสดีครับไม่ได้ฟังหลายวันแล้วอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะหยุดช่วงวันที่เก้าถึงวันที่สิบสามนะครับเมษายนนี้ คุณธนโชคทวีสุขเจริญโชคนะฮะบอกสวัสดีครับ คุณหมอกินยาได้เจ็ดวันเห่อมาก อย่างนี้มาถูกทางไหมครับถ้ามันเห่อมาแล้วนะครับแล้วก็สะเก็ดล่อนออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆถูกต้องนะครับ แต่มันต้องขึ้นอย่างนี้เลยนะขึ้นเต็มที่มิดนะครับแล้วก็เริ่มจางลงล่อนออกล่อนออกบางลงอันเนี้ยอันนี้คือปกตินะครับ แต่อาการคันต้องลดลงนะ อ่าคุณสมพงศ์บอกว่าผิวมันตึงครับอ่าถูกต้องครับให้มันตึงแล้วให้มันล่อนออกไปนะเอ๊ะไม่รู้คุณสมพงศ์นัดมาเมื่อไหร่นะ อ่า คุณป้าสายทองใช่ไหม เมื่อกี้ปรึกษาออนไลน์กันไปแล้วนะฮะไม่กล้าครับคุณหมอปลูกแยกคะน้าสารพิษเยอะมากๆมากๆค่ะ คุณปู่เคยบอกค่ะป้าสายทองหน้าเห็นไหมคุณป้ามายืนยันนะครับ คุณออนุมานะครับบอกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอนัดคุณหมอไว้วันที่สิบแปด เมษาขอเลื่อนไปวันที่สิบห้าหรือสิบหก เมษาเข้าไปได้เลยไหมคะได้ครับผมแต่โทรบอกโรงพยาบาลไว้หน่อยนะครับ คุณชูสบอกว่าสวัสดีครับหมอผมอยากทราบว่าไม่ต้องจับใบดำใบแดงนี่คืออะไรครับก็คือออกจำพวกสอง สาม สี่ไงครับนะไม่ต้องจับใบดำใบแดงนะครับจำพวกหนึ่งก็คือไปจับใบดำใบแดงนะ ก็คือพวกสมบูรณ์ดี คุณดาวเสาไปทางไหนบอกว่าสวัสดีครับหมอเกณฑ์ทหารประเภทสามมาสองรอบแล้วรอบต่อไป ใช้ใบรับรองแพทย์โรงพยาบาลรัฐแทนโรงพยาบาลทหารได้ไหมครับได้ครับผมนะฮะ แต่ก็ไม่ได้บอกนะป่วยเป็นอะไรนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าหายหรือยัง <laughs> ถ้าหายแล้วอาจจะไปจับใบดำใบแดงได้นะครับนะ คุณ เอช เอฟ เอช นะครับบอกว่าวุฒิป หก ไปทหไปทหารกี่ปีโอ้สองปีครับผมไม่ได้ลดหย่อนหรอกครับนะ คุณกันตพงศ์นะครับพรุ่งนี้ผมก็เกณฑ์แล้วผมยังเครียดอยู่เลยโอ้ไม่ต้องเครียดครับน้องปล่อยวางทำตัวสบายๆครับนะ อ๋อคุณสมพงศ์บอกสิบสี่เดือนหน้าเหรอก็คือเดือนพฤษภาใช่ไหมนะฮะไม่ใช่เมษาเนาะ คุณ แอล ยู วี บอกว่า หากหยุดสเตียรอยด์นานกว่าสามปีทานยาคุณหมอจะเห่อไหมคะ เห่อช่วงแรกครับแต่ไม่เยอะนะฮะไม่นานด้วยนะครับเพราะว่าหยุดสเตียรอยด์มานานแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ไปใช้อย่างอื่นนะ อาจจะมียาทาอย่างอื่นที่ใช้อยู่แล้วคิดว่าไม่มีแต่อาจจะมีนะครับนะอันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะครับ คุณชูสบอกว่าไม่ผมหมายถึงไม่ต้องจับใบดำใบแดงก็คือไปเป็นทหารโดยไม่ต้องจับใบดำใบแดงเลยใช่ไหมครับ เอ๊ะใครอะครับ ใครอะครับไม่ต้องจับใบดำใบแดง หมายถึงพวกสมัครอะครับไม่ต้องจับนะ คุณดาวเสาร์บอกเป็นข้อกระดูกคอเสื่อมครับแต่หมอยังไม่ลงว่าเสื่อมเรื้อรังครับ เอ่ออายุเท่าไหร่อะครับเกณฑ์ทหารใช่ไหมถ้าเกณฑ์ทหารเข้าไปได้ครับนะยังเสื่อมไม่มากแล้วครับ โอ้ใช่ครับโอเคเดือนหน้านะเดี๋ยวเจอกันนะครับก็ประคับประคองให้มันล่อนออกไปก่อนนะจ๊ะ คุณธนวัฒน์บอกรักษาเชื้อราสะเก็ดเงินแบคทีเรียที่โรงพยาบาลคุณหมอรักษา อะไรนะพิมพ์ยังไงนะ เริ่มต้น ราคาเท่าไหร่ครับ เอ่อฉีดเลือดเนี่ยครั้งละสามร้อยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเจาะเลือดที่แพ้ไหมนะครับถ้าแพ้อาหารเนี่ยยี่สิบตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ค่ายาเนี่ยเม็ดละสิบห้าบาทนะครับวันละสามสิบวันละสามสิบบาทกินเช้าเย็นอาจจะกินคู่กันสองตัวนะครับก็คือเดือนหนึ่งก็ไม่ถึงพันแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเจาะด้วยไหมส่วนมากผมจะ ให้เจาะหมดนะครับอาจจะมีสี่สิบห้าตัวนะครับสี่สิบห้าตัวนี่ สามพันเก้าร้อย แล้วเดี๋ยวนี้มีสองร้อยกว่าตัวนะหมื่น หมื่นเก้าพันห้าร้อยนะมาใหม่แล้วนะนะเหมือนคล้ายๆของเมืองนอกเลยแล้วก็โอ้โหอาหารละเอียดยิบเลยนะครับ ก็มี คุณธนโชคทวีสุขเจริญโชคนะฮะยาคุณหมอให้ยากดภูมิและมีสเตียรอยด์ไหมครับไม่มีนะครับ ไม่ <laughs> ไม่เคยให้ยาคนไข้แบบนั้นไปเลยครับผมนะฮะ เอ่อช่วงช่วงก่อนที่ผมจะไปเรียนผิวหนังเนี่ยตอนเป็นหมอทั่วไปเคยให้ครับโอ้โหนานมามากแล้วนะแหมรู้สึกแก่ไปเลยนะฮะ เอ่อ คุณธนวัฒน์บอกยังสรุปไม่ได้ครับว่าเป็น รัก เป็นรักษาเชื้อราสะเก็ดเงินแบคทีเรีย หมายถึงคนคุณธนวัฒน์เหรออันนี้ต้องมาตรวจนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตรวจเนาะ คุณ แอล ยู วี บอกว่ายาสมุนไพรที่บอกว่ารักษาสะเก็ดเงินจะมีส่วนผสมของสเตียรอยด์ไหม อันนี้ไม่ทราบจริงๆครับ <laughs> แต่ยาลาวอ่ะแน่นอนนะครับ บอกเลย คุณกันตพงศ์นะฮะ และคนอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ เขาเข้าไปเป็นทหารได้ไหมได้ครับผมนะ เดี๋ยวค่อยไปเรียนตอนที่เป็นทหารได้ครับ อ่า คุณทวัฒน์บอกครับนะ ก็มาตรวจก่อนนะครับ ยังไงปรึกษาออนไลน์ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมานะครับ ก็มีเข้าไปอ่านรายละเอียดในลิงก์กลุ่มปิดนะครับ ก็มีอยู่ใต้คลิปทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ หรือไม่ก็เข้าไปถามใน inbox ของเพจแพทย์พูนทวีคลินิกนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยตอบให้นะครับ คุณเบญจมาศนะครับ กินยาเชื้อราได้สี่วัน สะเก็ดใช่ไหม กำลังขึ้น แต่ป้าปวดตามข้อกินยาพาราได้ไหม เออ ไม่ควรกินครับผมนะฮะ ปวดตามข้อให้กินพวกยาแก้เส้นไปก่อนนะครับ หรือไม่ก็อดทนไปก่อนช่วงแรกนะครับ อาจจะมีการปะทุขึ้นมานะครับ ครูสี่ศูนย์สองช็อปนะครับ บอกกระจกตาทะลุ โอ้โห ตาขุ่น มีสิทธิ์ได้ประเภทสอง ชัวร์เลยไหมครับ มีใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลศรีนครินทร์มาด้วยครับ กับประวัติการรักษา อันนี้คิดว่าน่าจะชัวร์นะฮะ ถ้าเกิดว่าผิวมันไอตัวตาดำมันมีขุ่นขาวขุ่นนะ เขาเรียกว่ากระจกตาขุ่นนะฮะ มีในกฎกระทรวงนะครับ ออกจำพวกสอง เอ่อ คุณ เอช เอฟ เอช บอกสมัครใช้ใบอะไรบ้าง เอ่อ อันนี้ต้องถามสัสดีนะ <laughs> อันนี้ผมไม่ทราบจริงนะครับ คุณ จี ดี จี เอช นะครับ ช่วงสงกรานต์หยุดเปล่าครับ ก็หยุดช่วงวันที่เก้าถึงวันที่สิบสามครับผมนะฮะ อาจจะไลฟ์สดช่วงไปเที่ยวดีไหม <laughs> เออ คุณนิก เอ่อ คุณนิกศูนย์ใช่ไหม อีกสองวัน ผมเกณฑ์ทหารครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บี เอ็ม ไอ คิดมาแล้วเก่งมากครับ สามสิบเก้าจุดสี่ กลัวได้เกณฑ์ครับ โอ้โห ถ้า ถ้าน้องไม่เสนอตัวหน้าโต๊ะ โต๊ะหมอหลุดไปวัดขนาดนะครับ แล้วที่โต๊ะวัดขนาดก็หลุดเหมือนเดิม ไม่ได้เรียกน้องออกไปออกจำพวกสี่ที่โต๊ะหมอเนี่ย ก็อาจจะหลุดไปจับใบดำใบแดงนะครับ เพราะฉะนั้นผมเคยบอกแล้วนะ สำหรับคนที่อ้วนๆนะครับ แล้วตัวล่ำๆแน่นๆหน่อย บางทีดูไม่อ้วนนะฮะ ต้องเสนอตัวด้วยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าโต๊ะหมอเนี่ยเขาถามทุกคนทุกทุกแถวนะฮะ ถามรวมๆว่าใครป่วยมั่ง มีโรคขัดต่อการเป็นทหารไหม ยกมือเลยบอกผมอ้วน <laughs> อ้วนครับก็ได้นะ <laughs> ไม่ต้องหลวมนะฮะ อ้วนครับเลยนะครับ แล้วก็ออกไปชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็เขาจะให้ไปวัดส่วนสูง แล้วก็คุณหมอเขาจะคำนวณ บี เอ็ม ไอ ให้นะครับ คุณกันตพงศ์บอกว่าแล้วเข้าไปจะโดนกระทืบเหมือนในคลิปไหมครับโอ้ มันมันมีสมัยก่อนนะฮะพูดตรงๆนะมีจริงนะฮะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยน้อยมากนะครับน้อยมากๆเพราะอะไรเพราะว่ามันไวไงครับโซเชียลสื่อต่างๆเนี่ยไวมาก แต่ไอ้พวกที่โดนกระทืบผมพูดตรงๆเลยนะตามประสบการณ์จริงๆนะครับพวกนี้อู้ครับ เกย์ไม่ใช่เกย์แบบว่า ชอบผู้ชายด้วยกันไม่ใช่นะเหมือนคล้ายๆสั่งอะไรไม่ยอมทำอะไรเงี้ยครับเหมือนดื้ออะไรประมาณเนี้ยนะ ก็คือ เหมือนคล้ายๆขัดใจอ่ะนะไม่ย่ายยังใจยังงองแงอะไรยังเป็นเด็กอยู่อะไรประมาณนี้ ส่วนมากก็จะมีปัญหานะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเขาควบคุมกันเยอะขึ้นนะครับโอกาสที่จะโดนกระทืบเนี่ยน้อยมากนะครับบอกตรงๆนะแต่ถ้าเกิดว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ทำตามที่เขาแนะนำบอกสอนสั่งนะครับก็จะเป็นช่วงแรกแค่นั้นเองเป็นเกมเฉยๆนะช่วงแรกเนี่ย สั่งให้มุดโต๊ะนอนคว่ำพลิกหน้าพลิกหงายวิดพื้นพุ่งหลังม้วนหน้าอะไรก็ว่าก็ทำไปนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมเฉยๆนะครับสำหรับการกรองคนนะครับ เป็นการกรองนะครับว่าเวลาไปอยู่ในสนามรบนั้นเนี่ยเขาจะเชื่อฟังผู้บังคับบัญชาไหมนะเท่านั้นเองนะครับ คุณดาวเสาร์บอกว่าคุณหมอครับคอเอียงไปทางขวา จะได้ประเภทไหนอันนี้ต้องตรวจนะครับว่าเป็นตั้งแต่เด็กหรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เป็นตั้งแต่เด็กหรือเป็นมาตอนโตเนี่ย อันนี้ต้องตรวจอยู่ดี <laughs> บางทีผมก็รักษาหายได้นะครับถ้าเกิดจัดกระดูกคอนะจัดกระดูกคอหรือไม่ก็ฝังเข็มกดจุดอะไรก็ว่าไปเนี่ยอาจจะหายได้นะครับ ถามว่าเป็นทหารได้ไหมได้นะครับนะยกเว้นเป็นตั้งแต่เกิดนะครับ โอเคครับนะเรียบร้อยนะทำเวลาได้ดีนะครับวันนี้มีเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ ก็เรื่องพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้นี่จะเป็นเรื่องที่ เอ่อ เรื่องรองช้ำนะฮะที่เคยเกริ่นไว้นะ ใครเป็นมั่งไม่รู้นะฮะ เรื่องรองช้ำนี่ผมเป็นเองด้วยนะผมเคยเป็นนะ เดี๋ยวเกริ่นไว้หน่อยสำหรับใครที่มีอาการดังต่อไปนี้นะฮะ เอ่อตื่นเช้ามานะครับเดินแล้วโอ้โหปวดฝ่าเท้านะข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างเลยปวดเดินแทบไม่ไหวเลยแต่พอแค่นเดินไปสักแป๊บหนึ่งนี่เอาเฮ้ยเริ่มดีขึ้นหน่อยเดินไปสบายนะฮะ พอปรากฏเอานั่งปุ๊บนั่งทำงานนะฮะนั่งสักพักหนึ่ง นะเสร็จแล้วเดินใหม่อีกรอบหนึ่งเอ้าปวดอีกแล้ว เอออันนี้แหละครับนะเขาเรียกว่าโรครองช้ำนะครับเรียกว่า plantar fasciitis นะครับเรียกว่าโรครองช้ำ ก็เป็นเส้นเอ็นอักเสบเรื้อรังรักษายากนะครับก็เมื่อวันก่อนที่เราคุยเรื่อง shock wave นะครับก็ก็ใช้ไอ้ตัวนี้รักษาเหมือนกันนะฮะ เรื่องของรองช้ำเนี่ยแต่ก็ผมก็ใช้วิธีการ หลายแบบนะฮะอาจจะมีจัดกระดูกบ้างดึงเส้นบ้างระบายเลือดเสียบ้างฝังเข็มบ้างอะไรบ้างนะครับก็ได้ผลดีนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังดีกว่าโรครองช้ำนะครับผมเกริ่นไว้ก่อนนะ เอาละครับวันนี้มีเท่านี้ก่อนเนาะมีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมฮะเหลืออีกประมาณ สองถึงสาม นาที ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ใครจะสอบถามอะไรนะครับที่เป็นเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บถ้าเป็นน้องทหารก็แชร์ให้กับเพื่อนๆบอกว่าให้มาถามช่วงนี้ช่วงหมอไลฟ์สดเนี่ยนะครับ แล้วก็ใครจะถามอะไรก็มันพรุ่งนี้น่าจะมีการตอบคำถามประจำสัปดาห์นะครับที่ใต้คลิปนะแล้วก็ กดติดตามนะครับแล้วก็สมัคร สมัคร Gmail ก่อนสมัคร YouTube นะครับหรือถึงจะกดติดตามได้นะครับต้องเป็น step นี้นะเออแต่ละช่องก็ไม่เคยมีใครบอกอย่างนี้นะนะฮะเออแปลกดีเหมือนกันนะ ถือว่าผมช่วยบอกแล้วกันนะฮะเผื่อจะไปกดติดตามช่องอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆคนที่คุณรักคนที่คุณรู้จักนะครับที่เขาเป็นผิวบอบบางจากสเตียรอยด์นะครับเผื่อจะได้เป็นวิทยาทานนะครับได้บุญด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับเรื่องของโรครองช้ำนะครับวันนี้หมอพูนทวีไปก่อนนะครับการรักษาโรคที่ดีที่สุดคือการป้องกันครับผมสวัสดีครับ